สวัสดีครับ ผมนายวิชญานนท์ อ่อนบัวขาว รหัสนักศึกษา 623110080321 วันนี้ผมก็จะมาพูดหัวข้อเทคโนโลยีทางด้านการศึกษา หัวข้อที่ผมเลือกนะครับเป็น WBI หรือ Best Web Based Instruction เป็นการนำเว็บมาช่วยในการช่วยสอนนะครับผมครับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตได้มีการพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็ว และได้ก้าวมาเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนการสอน การฝึกอบรม รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้ โดยการพัฒนาสื่อ CAI แบบเดิมๆให้เป็นสื่อการเรียนการสอนของเทคโนโลยีบนเว็บ หรือ WBI ครับผม ก็ Web Based Instruction ส่งผลให้มีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนได้รับความนิยมอย่างสูง และสามารถเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็ว และกว้างไกลกว่าสื่อ CAI ครับผม เรามารู้จักความหมายของการเรียนการสอนโดยใช้เว็บนะครับผม เป็นหลักการเรียนการสอนโดยใช้เว็บ เป็นหลักการประยุกต์การใช้ยุทธวิธีสอนทางด้านพุทธวิสัย ภายใต้สภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นผู้สร้างองค์ความรู้เองนะครับ ก็คือเป็นการที่ให้ผู้เรียนมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ และก็จะมีการเรียนแบบร่วมมือกันด้วยนะครับผม เนื่องจากการเรียนแบบนี้ผู้เรียนเป็นผู้ควบคุมการเรียนด้วยตัวเอง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเรียนด้วยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นครับผม องค์ประกอบของการเรียนการสอนโดยใช้เว็บนะครับผมเป็นหลัก องค์ประกอบก็จะมี 1. ระบบการเรียนการสอน 2. ความเป็นเงื่อนไข 3. สื่อสารและกิจกรรม 4. สิ่งนำทางการค้นคว้านะครับผม ประเภทของสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนโดยใช้เว็บเป็นหลักนะครับผม ประเภทก็จะมีเป็นสื่อก็จะมี www. นะครับ ก็เป็นเว็บต่างๆนะครับ อีเมลก็เป็นนะครับ อีเมล แล้วก็ แชทนะครับผม เว็บบอร์ดครับผม แล้วก็ ICQ ก็เป็นนะครับ สุดท้ายครับ Conference ครับผม ต่อไปมาดูเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาสื่อ WBI ครับ พัฒนาเว็บช่วยสอนนะครับผม ก็จะมีคอมพิวเตอร์หนึ่งคอมพิวเตอร์นะครับผม 2 ก็จะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็เอามาใช้ในการนะครับ อันที่ 3 ครับ Web 2 นะครับผมก็พัฒนามาเป็นเว็บไซต์ มี HTML Editor นะครับผม Database เป็นฐานข้อมูล Interaction Multimedia Tool นะครับผม คุณค่าทางการศึกษาของการเรียนการสอนโดยใช้เว็บเป็นหลักนะครับผม 1. ช่วยเปิดโลกกว้างทางการศึกษา แหล่งความรู้ทางวิชาการต่างๆ ที่มีอยู่บนโลก 2. ฝึกทักษะการคิดเป็นระบบ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ สังเคราะห์ การแก้ปัญหา และการคิดอิสระ เพื่อแยกแยะสารสนเทศที่เป็นสาระสำคัญสำหรับตนนะครับผม 3. ขยายขอบข่ายการเรียนรู้ในห้องเรียนออกไป เปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถสำรวจข้อมูลความสนใจของผู้เรียน 4. ทำให้ผู้เรียนมีโอกาสศึกษาโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ และบนเครือข่ายต่างๆ ได้พร้อมกันกับเวลาเรียนนะครับ ต่อไปก็ไปเป็นข้อดีของการเรียนการสอนโดยใช้เว็บเป็นหลักนะครับผม 1. ช่วยเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน ผู้เรียนกับผู้สอน ผู้เรียนกับแหล่งการเรียนรู้อื่นๆ 2. ช่วยลดค่าใช้จ่ายในสภาพแวดล้อมการสอนจริง ที่มีอาคารพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ซึ่งเสียค่าใช้จ่ายมาก มีการเตรียมวัสดุและบางครั้งอาจเสี่ยงอันตราย ดังนั้นการเรียนการสอนโดยใช้เว็บเป็นหลัก จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ 3. ทำข้อมูลทันสมัยและเป็นปัจจุบันได้ง่ายและรวดเร็ว จึงทำให้เนื้อหาวิชาที่เรียนได้รับถูกต้องอยู่เสมอ 4. ข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการเรียนการสอน สามารถอ้างอิงผ่านระบบการสืบค้นได้ทันที ต่อไปก็จะเป็นข้อจำกัดของการเรียนการสอนโดยใช้เว็บเป็นหลักนะครับ 1. ความพร้อมในระบบสื่อสารภายในต่างประเทศ ยังไม่รับรองการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครับ ก็คือบางประเทศก็ยังไม่มีการใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ ในบางประเทศนะครับ ในประเทศไทยก็ตอนนี้ก็ใช้ได้กันทั่วประเทศแล้วนะครับ 2. ใช้งบประมาณในการลงทุนขั้นต้นค่อนข้างสูง ใช้งานสูงก็จะมีการเช่าเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนะครับ การเช่าเว็บ 3. ผู้เรียนขาดทักษะในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ก็อันนี้เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ไม่ได้เรียนรู้กับคนอื่นนะครับ 4. ขาดบุคลากรและผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาสื่อ ซึ่งในปัจจุบันก็การพัฒนาสื่อเกี่ยวกับเว็บมีน้อยนะครับ ผมก็ขาดการอ้างอิงนะครับ ผมก็วันนี้ผมก็จบการนำเสนอหัวข้อเทคโนโลยีทางด้านการศึกษา หัวข้อที่ผมเลือกครับ Web Based Instruction วันนี้ผมก็ขอบคุณครับผม